สวัสดีครับพวกผมนะครับกับเกม MIGHTREYA นะครับหรือว่า MIGHTREYA หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ โอ้โหโหนะครับเป็นตอนนี้ยังเป็น demo อยู่นะครับซึ่งเปิดให้เล่นก็ <coughs> Data เอ้ย demo Dota อะไรวะ ก็เรานะครับเหมือนจะได้รับบทเป็น superhero นะฮะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกโอ้โดดได้ด้วย <coughs> โอ้ย นี่ โอ้ my god เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนู้นนั่น <coughs> โอเค เฮ้ย mission start โต start โอ้ shift dash shift dash dash ได้แค่นี้ นะฮะ ต่อย ต่อยตีคลิกขวามีอะไรไหมไม่มีตอนนี้ยังไม่มีแต่ตอนนี้ไม่รู้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ แล้วทำไมขาเป็นอย่างนั้นล่ะขาเก้ๆก้าๆแกไม่รู้อ่ะ ไอตัวเราพอโอเคอยู่แต่ว่าเพื่อนเรานี่ ถ่ายกูดีๆก่อนนะเพื่อนนะ ถ่ายดีๆหน่อยนะกด E เอ้ยมาแล้วศัตรูมาแล้วจากหลังจากหลังจากหน้าเอ้ย ต่อยต่อยต่อย คลิกอย่างเดียวคลิกตีอย่างเดียวโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้โหกด E กด E อ๋อเพื่อโดดโดดตีตีตีเข่าตี ดูไม่ออกเลยเฮ้ยกูดูไม่ออกเลย เฮ้ยกด E ก่อนกด E ก่อนกด E ก่อนกด E ขึ้นไปข้างบนยังไงดียังไงดีมอนมามอนมา กูดูไม่ออก โอ้โห เชโด ไปครับทุกคนโอ้ยทุกคนทุกคนมันยังมาอีกอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอุ้ยโอ้โห เฮ้ยโดดเข้าไปต่อยต่อย ยำสัตว์แบบปิวสัตว์แบบปิว สัตว์แบบปิวกด E ก่อนกด E ก่อนโดดเข้ามาแดดหนีแดดหนีก่อนแดดหนีก่อน แล้วก็เล็งไปตัวไอ้เลือดน้อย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  ฟืบโดดมาอย่างนี้ยังไงยังไง เธอก็เป็นได้นะฮีโร่น่ะ เธอก็เป็นได้นะฮีโร่นะ โอ้ victory โบ เฮ้ยเหมือนมีแบบ กดค้างด้วย ปึ๊บปึ๊บ เอ้ย หรือมันก็แค่แบบเป็นแสงเพื่อเพิ่มความแรงเฉย โอ้เราโดดแบบ ไปโดดแบบ เธอก็เป็นได้นะฮีโร่น่ะ let's go จึ๊บ โอ้ โอ้โอ้ เกมแม่ง เถื่อนจริง โอ้ ต่อยอย่างเดียวเลยกด ชาตี้เอ้ยเฮ้ยอะไรวะเมื่อกี้ เอ้ยเอ้ยโดดตี เออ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 โอ้ เออ อัดให้มันกระจุยน้อง เอ้ย โอ้โห โดดอย่างซ้ำซ้ำเลยโอเค เอ้ยเพื่อนแม่งโอ้โห เล่นหน้ายากซะแล้วกูเพื่อนดูเฮ้ยโลเพื่อน โอ้ย สมกับเป็น demo จริงๆ เฮ้ย ทุกคนนะ demo แม่อย่าติงเยอะอย่าติงเยอะเข้าใจไหมฮะเฮ้ยบอสมา <laughs> กูไม่รู้กูเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยหลบมาเออเฮ้ยหลบ หลบ ไม่ได้ โดนคือไม่รู้ว่าโดนหรือไม่โดนนะเมื่อกี้ เฮ้ยโนโอ้โอ้อันนี้โดนจริงอันนี้โดนจริง เฮ้ยเออเฮ้ยอันนี้หลบได้ ยอดเอ้ย แล้วเราหลบแบบ จังหวะพอดี เออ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 เฮ้ยแดนหลบ ไอ้โอ้โห ตาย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  เฮ้ยเข้าไปอัดเฮ้ยโอ้โอ้โอ้โดนตบซะโอ้โอ้สี่รอบห้ารอบโอ้โห ไปเลย victory boy victory boy แล้วเพื่อนยังไม่หยุดท่านั้นอีกเหรอเพื่อนจ๋า ไปเราไปกันเถอะเพื่อน เออเออ ชึบอี อีเอ้ยเอ้ยอี เอ้ยมันยังมีมอนมาอีกเหรอเฮ้ย บ้าน่ะจะตุยแล้วเพื่อนแล้ว โอ้สถานที่กู ชอบมากมึงแน่ ฮะโอ้ โอ้ โอ้ monster โอ้ shit เลือดอยู่ไหนเลือดเลือดเลือด เลือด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 โหเพื่อนเพื่อนเพื่อนแม่งโอ้ เพื่อนเพื่อนมาถ่ายแบบ โห ชัดใกล้ชัดคำมากเลยเฮ้ย เหมือนเมื่อกี้เหมือนจะโดนตีนะแต่ว่า damage ไม่เข้าโว้ย เอ้ยเพราะว่าเธอก็เป็นได้นะฮีโร่นะ โว้ว เฮ้ยแดนหลบก่อน จะตีอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างล่างตีไม่ได้ รีบกด E ก่อน กด E กด E กด E ก่อน E เพื่อหลบ E เพื่อหลบ เออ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 ไปเลย เฮ้ย ปั๊บโดดมาต่อยต่อยต่อย เอ้ย เฮ้ยซ้ำ เดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยว ทุกคนมองทันไหมเอาตรง เอาเป็นว่า คนเล่นแม่งก็ยังมองไม่ทันเลยเอาตรง คือเกมแม่งฉูดฉาดเหลือเกิน ฉูดฉาดเรื่องกันต่อยเหลือเกิน โอ้โหรู้ว่าโหดรู้ว่าโหดโอ้โห พี่เราจะตายเราจะตาย โดดมาก่อนอัพโอ้โหถีบลงไป Rider Kick กด E โอ้ กับเลือดกี่เปอร์เซ็นต์มั้น่ะ <laughs> เลือดโคตรน้อยเลยกด F แล้วก็กด Space Bar เพื่อใช้ Ultimate แป๊บนึงนะ ตอนนี้เอาให้รอดก่อนนะ แต่มันว่าไปทางไหนต่อวะเฮ้ย โอเคทางนี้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 แหละทางนี้แหละ ตามผมมาเพื่อนตามผมมา ปึ๊บ ทางไหนซ้ายหรือขวา เฮ้ยอัพ ดีไม่ตายดีไม่ตายดีไม่ตาย go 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 โอ้ <laughs> Oh my god อึ๊บแดดมาเฮ้ยเอ้ยแดดวู้ เฮ้ยอะไรมา กด F แล้วก็ space bar กด F F F space bar F space bar โอ้ สุดยอด skill อย่างเท่แต่ว่า กูใช้ไหมนะวะ ผมกลัวผมตายว่ะ <laughs> ผมไปรีบใช้ก่อน โอ้โหมึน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 นะตรงๆเฮ้ยอะไร enemy มาอีกแล้ว กูยังไม่รู้เรื่องเลย ไปทางไหนกูยังเฮ้ย พี่ก็รีบกันโอ้โหโอ้โอ้โอ้ตีกันตีละกาอากาศเลยไปต่อไปต่อพี่ไปต่อไปต่อ เฮ้ยโหลดมาก่อนนะ เอ้ย12%เฮ้ยอันนี้นอก map อันนี้นอก map ครับน้องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกด shift มาก่อนเอ้ยโอ้ โห เอ้ยไม่รู้ต่อยมันอย่างเดียวต่อยมันมาก เลือดก็ไม่มีเก็บ เกมโอ้ยไปซ้ำยันพื้นแต่ดูไม่ทันใครดูทันกำลังมิ้นด้วยนะว่าดูทัน แต่ตอนเนี้ยคนเล่นกูดูไม่ทันเหมือนกันอะกดได้อย่างเดียวกดคลิกซ้าย ต่อยยับต่อยยับ เอ้ยทำไมต่อยไม่โดน โชเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยโดดโดดโดดก่อน หน่อย บ้างเรียบร้อย ครับ อ๋อไอ้ขโมย แล้วมีมอนตัวเดียวเหรอวะหรือยังไงฮะ เอ้ยไอ้พวกนี้มันตีไม่เข้าหรือยังไงทำไมผมรู้สึกว่าเลือดเลือดแล้วก็เหลือเข้านี้มาตลอด แต่ไหนแต่ไร มีแต่บอสแบบตีเข้าเหรอฮะ เฮ้ยตัวนู้น ตายแล้วตายแล้วไปแล้วไปต่อไปต่อไปต่อแดดตายแล้วไปต่อ ซ้ำยันพื้นเลยเอา ชืบเอา มา ไปทางไหนต่อเฮ้ย ไปไหนไปทางไหนให้ต่อยต่อให้ต่อยต่อ เกมนี้ไม่มีอะไรมากมีแต่ต่อยล้วนๆโอ้โอ้โจโอ้โอ้โอ้เอ้ย กด F โอ้ เฮ้ยเพื่อน เอาจริงนะยังไม่เลิกทำท่านั้นอีกเหรออ๋อมีมอนทางนี้เขาบอกว่าทางนี้เขาบอกมาทางนี้ ไปอีก ไปอีกไหนอะ อีไปทางนู้นอ่ะ ไปต่อไม่ต่อก็ไม่ยังไม่ได้นะคุณผู้ชม บั๊กแล้วมั้งเนี่ย บั๊กแล้วมั้งผมว่า มันหมดแล้วอะ โอเคเดี๋ยว ดูอีกทีนึงนะฮะ มาละมาตรงที่เดิมละ คราวนี้เจอมอน2ตัวข้างบน หรือเจอมอน2ตัวอะไรก็ไม่รู้ ต้องกลับไปเล่นใหม่เลยนะฮะ ว้าโป่ง โอ้โหโอ้โห โอ้พี่เล่นมาสักไกลเชีย แล้วอีกแล้วอีกแล้วไอ้นี่ศูนย์ไม่ศูนย์สักที คราวนี้ต้องไปได้ละไปได้นะครับท่านผู้ชมครับ เลเวล1แม่งยาวนานจัด แม่งบัก โอ้ยโอ้มอนอย่างเยอะ พุ่งเข้าไป กด F F E F F space ระเบิดพลัง ไม่ตายกันเลยขอโทษทีเราเตะทีละ 2,000 เอ้ย200มันก็ยังไม่ตายไอ้นั้นเป็นพันเอง กระจิกกระจ้อยมาก จ้อยร่อยมากเฮ้ย เอาเฮ้ยเฮ้ยโดดตีไม่โดนเอาอยู่ก็โดนตี ว้าย ว้ายวิ่งขึ้นไปเลย โอ้โห เฮ้ยเจอมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ย เอาเมื่อกี้ไม่โดนต่อยเนี่ยกดชิปมากดชิปมาเอ้ย อ๋อลอยลงไปเลย เอ้ยกูโดดเลยคราวนี้เอ้ยได้แล้วว่ะ เฮ้ยโดดเอ้ยโดนกระทืบกระทืบสามโดด เฮ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โหเคาน์เตอร์ได้อันนี้เขาเรียกว่าเคาน์เตอร์ได้ เยี่ยมยาว ไหนมอนข้างบนโอ้โหแล้วเมื่อกี้ที่ตีกับบอสมาไม่รู้เรื่องเลยเหรอ เอ้ยเพื่อนยังไม่หายท่านั้นอีกเหรอ วู้ เฮ้ยโอ้โหมาอีกเหรอ มาอีกเหรอมาลองละ แค่นี้ก็พอแล้วเฮ้ย ไม่ต้องเอาความท้าทายมาให้กูเยอะๆเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย โดนต่อยเต็มๆ โอ้ แตกหลายรอบแล้วกูเหลือจะเชื่อเลย โอ้โหเดี๋ยวไปลองเล่นเลเวลอื่นกันดีกว่า คือจะเล่นแต่ละครั้งนี่ก็ต้อง ออกแล้วเข้าใหม่ เวล1เวล2เวล1เป็นแบบลุยด่านธรรมดาเวล2แม่งลุยกับบอสเลยเมื่อกี้ผมลองมาละ ผมไปลองให้ดู โคตรมันโคตรเดือด แต่มีอย่างเดียว ดูไม่รู้เรื่องเหมือนเดิม มีแค่นั้นจริงๆนะฮะ มาละ ต่อยเลย เฮ้ยเยอะไม่โดนไอ้น้องเอ้ยอันนี้คือหลบได้นะครับ เอ้ยอันนี้คือหลบได้นะฮะ เอ้ยอันนี้กูโดนเตะนะครับ หลบเลยหลบเลยหลบเลยอย่างงี้ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหเมื่อกี้เฮ้ยเอ้ยเอ้ยมันเยอะมันเยอะมันเยอะมันเอาเยอะมันเอาเยอะไอ้น้อง เอ้ยเบรกแล้วน้อง ตียับเลย เอ้ยหลบหาย คราวนี้หายเฮ้ย ได้ไง เมื่อเรากดคลิกขวาสองรอบจะเป็นการอัดนะครับอัดด้วยแบบหมัดอสุรกาย เฮ้ยมันมาแล้วมันโผล่มาแล้วมันกลับมาแล้วมันกลับมาแล้ว มันกลับมาแล้วเราก็ retreat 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 มาอีกที มันมาแล้วหนึ่ง ปะปะมาแล้วหลบได้มาแล้วสามแต่หลบได้ดอกที่สอง เฮ้ยเอ้ยหนีอันนี้เขาเรียกหนีเขาเรียกว่าหนีครับท่านผู้ชมเอ้ยอันนี้ เอ้ย มันตีหลบหมดเอ้ยหลบได้โช มันมาอีกรอบนึงโอ้ย ทำไมกูโดนวะเนี่ยเฮ้ยมันมารอบที่สามเฮ้ยมันมารอบที่สี่ เฮ้ยหมัดอสุรกาย ต่อยเข้าไป หมัดเข้าไป600ครับน้อง เราก็กดคลิก ขวานะครับน้องเอ้ยอย่างนี้นะครับต้องเล่นอย่างนี้ต้องเล่นอย่างนี้ ต้อง เล่นอย่างนี้ครับน้อง มาแล้วมันออก มาเต้นเอาออกมาเต้นแล้วเฮ้ยมันโอ้ยมันเฮ้ยมันท้องมันท้องมันเฮ้ยอย่าตีผมอย่าตีผมครับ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 เอ้ย มันหมดแล้วอย่างนี้อย่างนี้หลบก่อนอย่างนี้หลบก่อนอย่างนี้หลบ เอ้ามันอยู่ด้านหน้าเฮ้ยมันอยู่ด้านหน้าจะรีบไปไหนเรา หมายถึงเราเนี่ยกูเนี่ยอ๋อกูเนี่ยเฮ้ย มาดิเฮ้ยด่าแล้วเฮ้ยไม่ได้ไม่ใช้บ่อยใช้ หมัดอสุรกาย ได้อัดเข้ามันหน่อยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยหลบหลบโอ้ยโดนตีอยู่นั่นแหละ เฮ้ยเอ้ยโดนฟันอีกแล้วโอ้ ขอเบรกมันอีกสักรอบนึงได้ไหมครับเฮ้ยโอ้โหหมัดมันพุ่งชนได้หายวับหายวับไปกับตาหายวับไปกับตาแล้วมัน เฮ้ย ต่อยต่อยต่อย เอ้ยเบรกแล้วเบรกแล้ว อัดอีกรอบนึง พุ่งมาพุ่งมาพุ่งมาต่อยต่อยต่อยย้ำคลิกขวาต่อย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  เอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมดมีเท่าไหร่ซัดให้หมดซัดให้หมดก่อนที่มันจะตื่นก่อนที่มันจะตื่นเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนเร็วเพื่อนอย่ารอช้าเฮ้ยกูตายเว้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 ย ผู้ชมแม่งบักว่ะ แต่กูอ่านแล้วน้องโอ้โห เออ เอ้ย เออ เออ มึงเสร็จกู มึงเสร็จกูอยู่นี่แหละ มึงเสร็จกูอยู่นี่แหละ เฮ้ยเฮ้ยมันขยับขยื่นแล้วครับน้อง เอาให้มันโบกเค้นโบกโบกโบกลงโบกโบกปั๊บปั๊บ เอ้ยมา โกงแล้วเฮ้ย กูตาย เฮ้ย ไอ้เอ้ย แม่งบักไม่เท่าไหร่เลย โอเคเบรกมา มึงมาให้กูขยำเร็ว ไอ้ ไปไงเปลืองเวลาที่หายเลย ปล่อยมันเลยเทคโนโลยีเทคโนโลยีเยี่ย เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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 ก่อนมันปืนก่อนมันปืน เห็นเลือด300โอ้ยโอ้ย เฮ้ย มันหายไปไหนล่ะครับพี่ ดูกองอ่ะมันโกงอ่ะไอ้ใช่ใช่ อ่ะ skill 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 oh baby oh oh baby oh เฮ้ยหมัดไม่โดนไอ้เหี้ย กูหลวงไปตายอีกแล้ว จริงจริงจริง เฮ้ย damage ไม่มีอีกแล้วว้าวว้าว ว้าวกูวิ่งแล้วว้าวว้าวว้าว เออ F มา โปะเข้าไป เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้แม่งบักใช่ปะ แต่ตอนนี้ผมรู้แล้ว แม่งมันมีเติมเลือดเว้ยท่านผู้ชม มันกดเล่น <laughs> ตายเพราะว่าเลือดคุณไม่พอได้รอบเนี้ย ไม่เหลือ บอกคำเดียวว่ารอบเนี้ยไม่เหลือ มาเลย แดดมาหลบมาจังหวะนี้ เฮ้ยมาหลบมาแล้วก็หมัดอสุรกายแดดมาเฮ้ยไม่ได้วะ อยู่ไหน เฮ้ย ปับปับปับปึ๊บหลบมาต่อยเข้าไปเบรกเข้าไปโอเค โจะปิ้ว ปึ๊บ อ่ะฮะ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  ขออัดมันเต็มเต็มสักดอกนึงหน่อยดิหลบอีกแล้ว แม่งเอ้ย ก็รู้อยู่ว่าเกมนี้แม่งโกงกูโอ้โห เวยนะ มาอีกแล้ว damage ไม่มีอีกแล้ว สวย แน่แน่ มันติด <laughs> โอ้โห เฮ้ยยะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยะปั๊บ เฮเบรกรอบนึง สวย มาละ เออ เออ เออเออ เออเอาเออเอาเออว้าวว้าวว้าว โอ้ย แม่งอัดมันดิ F มา Q เฮ้ย F ออฟเข้าไปฟาดเข้าไป เจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต่างคนต่างแดนเข้าไปอัดกัน หลบมาหลบมาอย่างงี้กดเลขล่างกดเลขล่างฮิว <laughs> มึงตายจะหนีไปไหน จะหนีไปไหนกูมีฮิวทั้งสองเว้ยจะหนีไปไหนแม่งเฮ้ย เครียดแล้วออกมาเลยว่าเอ๊ะ ไม่ได้ไม่มีอะไรเลยในนี้ไม่มีอะไรในกอไผ่F มา จังหวะนี้ โอ้ย F มาเอ้ยกูทีโพสแล้วว้าว พุ่งไปเลยเจ้า หมัดอสูรกาย วู้ฮู้ ฮอลไฮ สองเป็ดยา damage ไม่มี โอ้ยเกลียดจังเลยฮะ เออเออเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนฟาดสั่งเอ้ย เฮ้ยมาหลบมาก่อนจังหวะนี้เอ้ยเอ้ย เออหิวหิวเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันใหญ่อันใหญ่ใหญ่ใหญ่เอ้ย มาว่ามึงเสร็จแน่มึงเจอไอ อันใหญ่เนี่ย มึงเสร็จแน่ F มาแล้วมาอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน มึงมา มา อยู่ไหน อุ้ยชนะมึงแล้วใช้มึงด้วย โหย โหคุณพี่ดูดิผมตอนตีมันเหลือเลือด300อ่ะแล้วแบบ เกือบชนะแล้วโหไม่หิวโอ้ย แล้วไงวะหิวอัดไปเลยโอ้โหวันนี้ขอจบเพียงนี้แล้วกันนะครับบ๊ายบายครับโอ้ยนานมากเกมนี้ ก็ ให้รีวิวไหม ถ้ารีวิวนะครับ การต่อสู้ มันตีกับบอสมัน ข้อเสียนะครับ ดูไม่รู้เรื่อง ตีก็มั่วเดินก็มั่วขยับก็ยาก skill ไม่ออกเดินติดผนังติด combo อีกไหม <laughs> พอแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็มันเป็น demo นะครับก็อย่าไปอะไรมากแต่ว่ากูฆ่าไม่ได้แล้วพอจบ